ครับมาต่อกันกับคลิปที่2นะครับ คลิปที่2เมื่อกี้เราถึง เราได้จะถึงการ ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วครับพบตรวจสอบแล้วนะครับเบื้องต้นนะครับเป็นการพันขดลวด แบบญี่ปุ่นนะครับผมจะพันแบบ ใหม่นะครับเป็นถัดแบบไทยนะครับ ก็ซึ่ง แรงดันตกคร่อมต้อง450โวลต์นะครับถ้าพันแบบใหม่นะครับตัวนี้ตัวเดิม น่าจะเหมาะกับไฟ110นะครับวงจรการพัน ตอนนี้ผมจะพันให้เป็นแบบเครื่องบ้านเรานะครับ แล้วกัน แบบเครื่องบ้านเรานะครับใช้คาปาน่าจะ ที่แรงดันตกคร่อม450โวลต์พวกนี้นะครับ เป็นการตัวช่วยนะครับ เดี๋ยวจะพันแบบ ของ ซัมซุงแล้วกันตัวนี้นะครับสังเกตง่ายๆนะครับตัวนี้ขดลวดนะครับ ทีแรกผมเข้าใจผิดคิดว่าด้านนอกเป็นขดรันไม่ใช่นะครับดูขดลวดแล้วด้านในนะครับเป็นขดรันขดรันจะมีขดเดียวนะครับขดรันมี ขดสำหรับขดรันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมี แค่ ละเบอร์แล้วก็ขดรันรันใหญ่นะครับขดสตาร์ท ก็จะมีสตาร์ทเล็กนะครับ รันอย่างนี้นะครับป๊อปวางไม่คล่อมกันนะครับ ที่การลงวงจรแบบนี้ก็เพื่อป้องกันการช็อต ข้ามขดนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับก็ เดี๋ยวเราจะมาตัดแล้วก็นับรอบกันนะครับเดี๋ยว ก็จะพันใช้วงจรนี้เลยนะครับในการ จะใช้วงจรตัวนี้ ในการ พันตัวนี้ เรามาดูแล้ว รอบก็น่าจะโอเคอยู่นะครับอันดับแรกนะครับผม ตัดก่อนนะครับเดี๋ยวไปหาอุปกรณ์ก่อนช่วงนี้ก็ หาอุปกรณ์มาตัดก่อน แต่ผมได้อุปกรณ์มาช่วยแล้วนะครับ เราจะมาทำการตัดลวดกันนะครับ อ้าว ผิดด้านนะครับ โรงซ่อมผมกลางธรรมชาติครับอาจจะ อันนี้ใช้ปากกาจับนะครับอันนี้ผมมีแต่ปากกาตัวเล็กนะครับจริงๆควรถ้ามีตัวใหญ่ก็จะดีนะครับแต่ตอนนี้ยังเก็บตังค์ซื้ออยู่ นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นใบตัดนะครับ ตัวนี้ ให้ใส่ด้ามไว้ทุกครั้งนะครับ อย่าใช้มือเดียวนะครับใช้สองมือในการตัด ครับ ใบตัดของเรานี่นะครับ จับข้างนะครับ จับทีละฝั่งนะครับจับทีละฝั่ง นะครับเดี๋ยวตัวนี้ลงให้สนิท บอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าเจอลวดอลูมิเนียมขาดขึ้นนะครับ เหลือนิดเดียวนะครับ ครับ ตัวนี้เป็นการพัน ตัวนี้ไม่มีข้อมูลอะไรมากมายนะครับ ข้อมูลก็มีแต่เฉพาะ จำนวนลวดนะครับที่ส่งมา ขนาดนะครับ เดี๋ยวจัดพื้นที่หน่อยนะครับลากสายมาไกล ต่อกันนะครับเราจะพันโดยใช้วงจรนี้นะครับ วงจร ของซัมซุงนี้ก็ได้ วงจรที่ใช้กับมอเตอร์ส่วนใหญ่ในประเทศไทย จะได้หาอะไรง่ายๆ ครับง่ายๆนะครับ เพราะอันนี้เป็นคลิปการฝึกด้วย นะครับส่งลูกค้าด้วย เห็นสังเกตง่ายๆนะครับตัวนี้ สีขาว เต็มเลย สำหรับการ เอาลวดออกนะครับตัวนี้ก็ การฝึกปฏิบัติไปในตัว นะครับ ตอกไล่ไปก่อนนะครับตัวนี้ ตอกแรงนะครับเดี๋ยว เหล็กจะเสียหาย ค่อยๆตอกไล่ไป ตัวนี้ ขดข้างในนะครับเป็นขดรันนะครับแต่ผมพันใหม่ผมจะเอาออกไว้ข้างนอกนะครับจะลงขดรันก่อน นะครับไม่ลงขดสตาร์ทก่อนจากของเดิมนะครับ ทีแรกก็เข้าใจว่าเป็น ขดรันอยู่ข้างนอกไม่ใช่นะครับ เพราะเบอร์ลวดมันต่างกันมาก ก็ไม่แน่ใจนะครับ หรือเขาวางวงจรแบบ ขดรันเบอร์เล็กก็ไม่ทราบแต่เท่าที่ทำมาก็ ไม่น่าจะใช่นะครับ ครับ ตัวนี้จะ ยากนิดนึงนะครับในการตอกออกนะครับ ใช้เหล็กส่งค่อยๆตอก คอด <laughs> ตอกไปหลุดไปด้วย เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนตรงนี้ต้องทำงานสกปรก สกปรกทำงานเลยเถอะ แบบนึงนะครับหาอะไรช่วยนะครับเจอแล้ว ของใกล้ตัว ตัวนี้ช่วยตอกเฉยๆนะครับ จริงๆผมทำไว้อยู่นะครับตัวหนึ่ง มาดูก่อน เจอแล้วนะครับ เหล็กส่ง ที่ใช้ตอกตัวนี้จะง่ายกว่า ครับ เดี๋ยวผมจะวางบน จริงมัน ไม่จริงๆไม่ค่อยมีที่วางนะครับ จริงถ้ามีปากกาตัวใหญ่จะดี ตอกไล่ๆกันไป หาไม้มาลองนะครับไม้มาลอง ตอกไล่ไป ต้องรีบนะครับตัวนี้ค่อยๆทำ เราไม่ได้เอา ลวดนะครับเพียงแต่ว่ากลัวเหล็กมันเสียหายนะครับ ในการหรือการถอดพันมอเตอร์แต่ละครั้งนะครับ สิ่งที่ต้องถนอมก็คือเหล็ก เดี๋ยวอาจไม่ได้ยินเสียงเดี๋ยวผม เสียงกระเทือนเดี๋ยวติดไมค์ใหม่หน่อย ผมจะไล่ออกทีละน้อยเอา คลิปตอนนี้ก็อาจจะดูช้าหน่อยนะครับแต่ผมอยากทำแบบละเอียดนะครับ ให้เพื่อนๆที่เรียนออนไลน์อยู่นะครับที่ ส่งไปให้เพื่อนๆที่เรียนออนไลน์ได้ ชม
คอมันสั้น เออพัดลมแอร์น่ะท่าน ว่าท่านไปซื้อเคยเห็นหรือเปล่า
เราไม่อะไร
พัดลมที่เติมน้ำนะมันมีไหม เห็น
มอเตอร์มันเหรอ
ของร้านอยู่หรอ
มอเตอร์มันเลื่ออะไร
ทั้งหมดเลย
ก็มีเลื่อยอยู่บางตัวก็มีอยู่นี่ก็ยังไม่ทันซ่อมก็มี
มันเป็นยังไง
นะ ถอดเลื่อยออกมาแล้ว <laughs> หามอเตอร์ไม่เจอไม่รู้วางไว้ไหนก็ไม่ได้รื้อไม่ได้ทำต่อก็มี เขามาขายบ่อยอยู่ร้าน
ไม่ถ้ามันมีเป็นตัวท่านบอกไหนล่ะ ซื้อมาไหนล่ะ
เห็นมันอยู่ลองไปดูร้านนี่ส่วนมากก็บอกเขาไว้
ร้านไหน
เนี่ยใกล้ๆเลย
ลุงยศเนี่ยบ่
วันนั้นเห็นอยู่ตัวหนึ่งไม่ได้เอามาเพราะขี้เกียจทำ
เออรู้จ้ะ
มาต่อกันครับ ขอโทษด้วยเมื่อกี้ ลูกค้ามาซื้อ พัดลมพอดี นะ ทำงานต่อ <laughs> มาเรียนกันต่อไม่ใช่ทำงานต่อ ค่อยๆทำไปครับตัวนี้เดี๋ยวผม คงต้องหาอะไรเลาะที่มันสูงรองแล้วล่ะครับอันนี้เลาะสูงพอไหม ตัวนี้ก็น่าจะได้ ตัวนี้ก็จะต่อออกเหมือนกันนะครับ อะไรใกล้ตัวก็หยิบมาใช้ก่อน เวลาถอดออกก็ตอกไล่อย่างนี้ครับไม่ว่าทองแดงหรืออลูมิเนียม ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ขอเล็กรู้สึกว่าด้ามจะรวม อ้าวโดนมือซะแล้ว เล่นมือเราซะแล้ว ค่อยทำไปนะครับจะได้นั่น
เอาสามชุดมันมาสรุปแล้วตอนนี้ ตีกับไอตัวที่พันผิด สรุปแล้วเอาตี
นะวันนี้ขลุกขลักนิดน้อยครับ เดี๋ยวลองใหม่ครับลองใหม่ ให้มันสูงขึ้นนิดนึง จริงผม ทำไม้รองไว้อยู่ครับแต่ไม่รู้หายไปไหนนะครับ ไม่เป็นไรครับเราก็ตอกด้านนี้ก็ได้ เดี๋ยวตอกตอนนี้ให้เป็นร่องก่อนหน่อยนึง ไล่ไปเรื่อยๆก่อนแป๊บนึง ขั้นตอน จะยุ่งยากนิดนึงนะครับในการรื้อพัดทำใหม่นะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่ฝึกทำกัน ท่านที่เป็นช่างอยู่แล้วก็น่าจะเคยรื้อ นะครับท่านที่เคยฝึกพัน เริ่มมีร่องแล้วเราก็ตั้งตอกก็ได้นะครับ มีปากกาจับก็จะยิ่งดีนะครับ ตอกไล่ไปเรื่อยๆนะครับทีละลูกรูทีละรู วันนี้ สำหรับตัวนี้จะทำให้ดูทุกขั้นตอนนะครับจะได้ทำกันเป็น นะครับสำหรับ มอเตอร์พัดลมมอเตอร์เครื่องซักผ้านะครับ เริ่มจะรื้อมานะครับตรวจเช็ควงจร สำหรับ วงจรก็จะใช้วงจรตัวนี้นะครับตัวที่อยู่ในกระดาน เป็นตัวหลักในการทำพันวงจร แป๊บเดียวนะครับจะหมดเวลาแล้วสำหรับ คลิป จะครบ20 นาที อันนี้หนาอยู่นะครับ3น่าจะ3 เซน3 หรือ 4 ยังโอ้ย <laughs> เผลอไม่ได้นะครับต้องระวังมือ สำหรับท่านที่ตอกก็ แนะนำให้หาอะไรมาจับไว้นะครับหรือล็อกไว้ เอาอย่างผมนะครับมักง่ายเกินไป ไปหาแล้วเมื่อกี้หาไม่เจอ หัวรอ ผมจะเอาให้เสร็จนะครับสำหรับ การรื้อ เสร็จแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็จะพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ21 นาทีพอดี ครับ เดี๋ยวต่อกันในคลิป